ฉันรักชีวิตของฉัน ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ฉันมุ่งมั่น ฉันตั้งใจ ฉันมีวินัย ฉันลงมือทำ ฉันเป็นที่รัก ฉันเป็นที่นับถือ ฉันมั่นคง ฉันมั่งคั่ง ฉันฉลาดในการพูด ฉันฉลาดในการทำสิ่งต่างๆ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันรักผู้คน ฉันมีเมตตา ฉันร่ำรวย ฉันแข็งแรงทั้งร่างกาย ฉันแข็งแรงทั้งจิตใจ ฉันมีความสุขกับตัวเอง ฉันมองโลกในแง่ดี ฉันมีพลัง ฉันรับสิ่งดีๆเสมอ ฉันโชคดีเสมอ ฉันประสบความสำเร็จ ฉันใส่ใจกับงาน ฉันกล้าหาญ ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันมีความสงบ ฉันผ่อนคลาย ฉันเริ่มทำอะไร แล้วฉันทำมันสำเร็จเสมอ ฉันมีความรับผิดชอบ ฉันมีความสอดคล้อง ทั้งความคิด คำพูด และการกระทำ ฉันรักในงานที่ทำ ฉันทุ่มเท ฉันรักเงิน ฉันหาเงินได้เสมอ ฉันแบ่งปัน ฉันรักครอบครัว ฉันมีประสิทธิภาพ ฉันสามารถ ฉันรักตัวเอง ฉันมีความภูมิใจในตัวเอง ฉันซื่อสัตย์ ฉันรักชีวิตของฉัน ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ฉันมุ่งมั่น ฉันตั้งใจ ฉันมีวินัย ฉันลงมือทำ ฉันเป็นที่รัก ฉันเป็นที่นับถือ ฉันมั่นคง ฉันมั่งคั่ง ฉันฉลาดในการพูด ฉันฉลาดในการทำสิ่งต่างๆ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันรักผู้คน ฉันมีเมตตา ฉันร่ำรวย ฉันแข็งแรงทั้งร่างกาย ฉันแข็งแรงทั้งจิตใจ ฉันมีความสุขกับตัวเอง ฉันมองโลกในแง่ดี ฉันมีพลัง ฉันรับสิ่งดีๆเสมอ ฉันโชคดีเสมอ ฉันประสบความสำเร็จ ฉันใส่ใจกับงาน ฉันกล้าหาญ ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันมีความสงบ ฉันผ่อนคลาย ฉันเริ่มทำอะไร แล้วฉันทำมันสำเร็จเสมอ ฉันมีความรับผิดชอบ ฉันมีความสอดคล้อง ทั้งความคิด คำพูด และการกระทำ ฉันรักในงานที่ทำ ฉันทุ่มเท ฉันรักเงิน ฉันหาเงินได้เสมอ ฉันแบ่งปัน ฉันรักครอบครัว ฉันมีประสิทธิภาพ ฉันสามารถ ฉันรักตัวเอง ฉันมีความภูมิใจในตัวเอง ฉันซื่อสัตย์ ฉันรักชีวิตของฉัน ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ฉันมุ่งมั่น ฉันตั้งใจ ฉันมีวินัย ฉันลงมือทำ ฉันเป็นที่รัก ฉันเป็นที่นับถือ ฉันมั่นคง ฉันมั่งคั่ง ฉันฉลาดในการพูด ฉันฉลาดในการทำสิ่งต่างๆ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันรักผู้คน ฉันมีเมตตา ฉันร่ำรวย ฉันแข็งแรงทั้งร่างกาย ฉันแข็งแรงทั้งจิตใจ ฉันมีความสุขกับตัวเอง ฉันมองโลกในแง่ดี ฉันมีพลัง ฉันรับสิ่งดีๆเสมอ ฉันโชคดีเสมอ ฉันประสบความสำเร็จ ฉันใส่ใจกับงาน ฉันกล้าหาญ ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันมีความสงบ ฉันผ่อนคลาย ฉันเริ่มทำอะไร แล้วฉันทำมันสำเร็จเสมอ ฉันมีความรับผิดชอบ ฉันมีความสอดคล้อง ทั้งความคิด คำพูด และการกระทำ ฉันรักในงานที่ทำ ฉันทุ่มเท ฉันรักเงิน ฉันหาเงินได้เสมอ ฉันแบ่งปัน ฉันรักครอบครัว ฉันมีประสิทธิภาพ ฉันสามารถ ฉันรักตัวเอง ฉันมีความภูมิใจในตัวเอง ฉันซื่อสัตย์ ฉันรักชีวิตของฉัน ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ฉันมุ่งมั่น ฉันตั้งใจ ฉันมีวินัย ฉันลงมือทำ ฉันเป็นที่รัก ฉันเป็นที่นับถือ ฉันมั่นคง ฉันมั่งคั่ง ฉันฉลาดในการพูด ฉันฉลาดในการทำสิ่งต่างๆ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันรักผู้คน ฉันมีเมตตา ฉันร่ำรวย ฉันแข็งแรงทั้งร่างกาย ฉันแข็งแรงทั้งจิตใจ ฉันมีความสุขกับตัวเอง ฉันมองโลกในแง่ดี ฉันมีพลัง ฉันรับสิ่งดีๆเสมอ ฉันโชคดีเสมอ ฉันประสบความสำเร็จ ฉันใส่ใจกับงาน ฉันกล้าหาญ ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันมีความสงบ ฉันผ่อนคลาย ฉันเริ่มทำอะไร แล้วฉันทำมันสำเร็จเสมอ ฉันมีความรับผิดชอบ ฉันมีความสอดคล้อง ทั้งความคิด คำพูด และการกระทำ ฉันรักในงานที่ทำ ฉันทุ่มเท ฉันรักเงิน ฉันหาเงินได้เสมอ ฉันแบ่งปัน ฉันรักครอบครัว ฉันมีประสิทธิภาพ ฉันสามารถ ฉันรักตัวเอง ฉันมีความภูมิใจในตัวเอง ฉันซื่อสัตย์ ฉันรักชีวิตของฉัน ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ฉันมุ่งมั่น ฉันตั้งใจ ฉันมีวินัย ฉันลงมือทำ ฉันเป็นที่รัก ฉันเป็นที่นับถือ ฉันมั่นคง ฉันมั่งคั่ง ฉันฉลาดในการพูด ฉันฉลาดในการทำสิ่งต่างๆ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันรักผู้คน ฉันมีเมตตา ฉันร่ำรวย ฉันแข็งแรงทั้งร่างกาย ฉันแข็งแรงทั้งจิตใจ ฉันมีความสุขกับตัวเอง ฉันมองโลกในแง่ดี ฉันมีพลัง ฉันรับสิ่งดีๆเสมอ ฉันโชคดีเสมอ ฉันประสบความสำเร็จ ฉันใส่ใจกับงาน ฉันกล้าหาญ ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันมีความสงบ ฉันผ่อนคลาย ฉันเริ่มทำอะไร แล้วฉันทำมันสำเร็จเสมอ ฉันมีความรับผิดชอบ ฉันมีความสอดคล้อง ทั้งความคิด คำพูด และการกระทำ ฉันรักในงานที่ทำ ฉันทุ่มเท ฉันรักเงิน ฉันหาเงินได้เสมอ ฉันแบ่งปัน ฉันรักครอบครัว ฉันมีประสิทธิภาพ ฉันสามารถ ฉันรักตัวเอง ฉันมีความภูมิใจในตัวเอง ฉันซื่อสัตย์ ฉันรักชีวิตของฉัน ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ฉันมุ่งมั่น ฉันตั้งใจ ฉันมีวินัย ฉันลงมือทำ ฉันเป็นที่รัก ฉันเป็นที่นับถือ ฉันมั่นคง ฉันมั่งคั่ง ฉันฉลาดในการพูด ฉันฉลาดในการทำสิ่งต่างๆ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันรักผู้คน ฉันมีเมตตา ฉันร่ำรวย ฉันแข็งแรงทั้งร่างกาย ฉันแข็งแรงทั้งจิตใจ ฉันมีความสุขกับตัวเอง ฉันมองโลกในแง่ดี ฉันมีพลัง ฉันรับสิ่งดีๆเสมอ ฉันโชคดีเสมอ ฉันประสบความสำเร็จ ฉันใส่ใจกับงาน ฉันกล้าหาญ ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันมีความสงบ ฉันผ่อนคลาย ฉันเริ่มทำอะไร แล้วฉันทำมันสำเร็จเสมอ ฉันมีความรับผิดชอบ ฉันมีความสอดคล้อง ทั้งความคิด คำพูด และการกระทำ ฉันรักในงานที่ทำ ฉันทุ่มเท ฉันรักเงิน ฉันหาเงินได้เสมอ ฉันแบ่งปัน ฉันรักครอบครัว ฉันมีประสิทธิภาพ ฉันสามารถ ฉันรักตัวเอง ฉันมีความภูมิใจในตัวเอง ฉันซื่อสัตย์ ฉันรักชีวิตของฉัน ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ฉันมุ่งมั่น ฉันตั้งใจ ฉันมีวินัย ฉันลงมือทำ ฉันเป็นที่รัก ฉันเป็นที่นับถือ ฉันมั่นคง ฉันมั่งคั่ง ฉันฉลาดในการพูด ฉันฉลาดในการทำสิ่งต่างๆ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันรักผู้คน ฉันมีเมตตา ฉันร่ำรวย ฉันแข็งแรงทั้งร่างกาย ฉันแข็งแรงทั้งจิตใจ ฉันมีความสุขกับตัวเอง ฉันมองโลกในแง่ดี ฉันมีพลัง ฉันรับสิ่งดีๆเสมอ ฉันโชคดีเสมอ ฉันประสบความสำเร็จ ฉันใส่ใจกับงาน ฉันกล้าหาญ ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันมีความสงบ ฉันผ่อนคลาย ฉันเริ่มทำอะไร แล้วฉันทำมันสำเร็จเสมอ ฉันมีความรับผิดชอบ ฉันมีความสอดคล้อง ทั้งความคิด คำพูด และการกระทำ ฉันรักในงานที่ทำ ฉันทุ่มเท ฉันรักเงิน ฉันหาเงินได้เสมอ ฉันแบ่งปัน ฉันรักครอบครัว ฉันมีประสิทธิภาพ ฉันสามารถ ฉันรักตัวเอง ฉันมีความภูมิใจในตัวเอง ฉันซื่อสัตย์